ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินภายในทุกท่านค่ะ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม ตั้งอยู่บริเวณศาลาประชาคมหมู่บ้าน หมู่เก้า บ้านบัวเทียม ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เปิดทำการจัดประสบการณ์ในศาลาประชาคมหมู่บ้าน ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ จากงบประมาณการก่อสร้างขององค์การบริหารส่วนตำบลกลาง ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ศาลาประชาคมหมู่บ้าน โดยเปิดโอกาสทางการศึกษา ให้แก่เด็กยากจน เด็กด้อยโอกาส ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลกลาง และในพื้นที่ใกล้เคียง ให้แก่เด็กที่มีอายุ สองถึงสี่ ปี เข้ารับการจัดประสบการณ์ เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ตามศักยภาพความสามารถของตนเอง ภายใต้การดูแลการควบคุมขององค์การบริหารส่วนตำบลกลาง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม มีเด็กในความรับผิดชอบจำนวน สิบแปด คน แบ่งเป็นชั้นเตรียมอนุบาล อายุ สองถึงสาม ขวบ จำนวน ห้า คน ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง อายุ สามถึงสี่ ขวบ จำนวน สิบสาม คน บุคลากรภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม ประกอบด้วย นางกนิกาผลดี ผู้อำนวยการกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นางวาสนาพลจตุรัส หัวหน้าสถานศึกษา นางสาวพินิจทองสวัสดิ์ ผู้ช่วยครูผู้ดูแลเด็ก นางสาวอนุสราเอโทบุตร ผู้ดูแลเด็ก ตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแผนการจัดประสบการณ์ การศึกษาปฐมวัยของนักเรียนอายุ สองถึงสาม ปี สามถึงสี่ ปี เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และสอดคล้องต่อนโยบายภาครัฐ นอกจากนี้ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม ยังได้มีการจัดโครงการต่างๆ เช่น โครงการป้องกันเด็กติดในรถ โครงการป้องกันเด็กจมน้ำ โครงการคัดแยกขยะ โครงการป้องกันอัคคีภัยในสถานศึกษา ซึ่งเป็นโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ได้ลงมือปฏิบัติ สังเกต สัมผัส คิด วิเคราะห์ แก้ไขปัญหา และกล้าแสดงออกได้อย่างเหมาะสม ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นในการอบรมเลี้ยงดู จัดประสบการณ์การเรียนรู้ ส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา ให้เหมาะสมกับวัย และศักยภาพของเด็กแต่ละคน ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียมอย่างทั่วถึง มีการจัดองค์ความรู้ให้สอดคล้องกับสังคม วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เด็กได้รู้จักการแก้ไขปัญหาอย่างสมเหตุสมผล มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นบุคคลที่มีศักยภาพ มีความพร้อมที่จะเข้ารับการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบัวเทียม จะมุ่งส่งเสริมและพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีร่างกายเจริญเติบโต มีสุขนิสัย สุขภาพจิตที่ดี มีคุณธรรม จริยธรรม คิด แก้ไขปัญหา รู้จักช่วยเหลือตนเอง มีทักษะในการแสวงหาความรู้ ใช้ภาษาสื่อสารได้อย่างเหมาะสมตามวัย และปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีของสังคมต่อไป
วินัยกฎหมายไทย เก้า ปฏิบัติตามพระราชดำรัส